สื่อทุกสื่อล้วนมีคุณธรรมแฝงเร้น
จะด้านสว่างหรือด้านมืด จะด้านดีหรือด้านชั่ว
อยู่ที่ตัวของเรากับการเลือกที่จะรับรู้
หากเปิดใจดู แล้วลองคิดพิจารณา
สื่อจะไม่ใช่แค่สิ่งบันเทิงที่ผ่านเข้ามาและล่วงเลยไป
แต่จะฝากคุณธรรมจริยธรรม และข้อคิดจุดประกาย
ส่องสว่างนำทางให้เราได้ช่วงใช้
เพื่อการเดินทางของชีวิตที่เต็มไปด้วยสติ
เพียรพลันพบสรรพสื่อด้วยปัญญาและด้วยใจ
และจากนี้นางฟ้า
และซาตาน
จะพายเปิดสื่อเหล่ามนุษย์
ว่าแต่ละคนเลือกใช้สื่อแต่ละประเภทแฝงคุณธรรมและจริยธรรมเยี่ยงไร
ทำอะไรอยู่เนี่ย
มาร์คมาร์คเฮ้ยมาร์ค
อะไร
เออเดี๋ยวกูไปเอาหาเพื่อนก่อน
เออเออเออไปหมดแล้ว โอ้ยไปดีเป็นไหมเนี่ย เอาเหรอ อืมเรื่องมันออกข้างนอกอ่ะ รับนะมีคนโทรมา
ฮัลโหลมาร์คเหรอ อยู่ห้องวะเนี่ย เออ ลงรับมาดิกูจะขอใช้ห้องมึงทำงานเลย เออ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 ด้วยนะเออ
เฮ้ยไม่ต้องรับ
เออห้องนี้ปะวะ
เออ ผมขับ
ไอ้เขาไม่เปิดวะ
ใจเย็นๆเด้
เอ้า
ไปปั๊บนึงดิ เอาไม่มีแดดเหรอ
เอามีจะมาไหม
เออ
อืม
เออ
เฮ้ยเนี่ยลองใช้ไปก่อนได้อยู่กูโทรศัพท์ก่อน
เออเออ ของพี่อะจอใหญ่ๆ
คนรวยอย่างเงี้ยแหละ พวกรวยอย่างเงี้ย ทำเลยเปล่า
อยากจะติดเงิน
กดอย่านี้จะ ลงมาลงมา
ลงไปไหนวะ
อันนี้
นะ
โครงการรณรงค์สุขภาพ
สุขอนามัย
สุขอนามัย
ครับ
เร็วๆดิไม่รีบกลับบ้าน
ครับ ครับลูกพี่
อมเนี่ย
ทำไมไม่เข้าแกลเลอรี่อ่ะ
เออแล้วแต่เอางั้น
อ๋อ
เรามาดูคุณธรรมเรื่องแรกดีกว่าค่ะ คุณธรรมเรื่องแรกเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ต เรามาดูกันว่ามนุษย์สองตนนี้ เขาดูอะไรกัน มนุษย์สองคนนี้เขากำลังดูโครงการรณรงค์สุขอนามัยอยู่ค่ะ ซึ่งโครงการนี้ พูดถึงการใช้โรงอาหารในมหาวิทยาลัย การใช้ในโรงอาหารในมหาวิทยาลัยนั้น เป็นการใช้พื้นที่ส่วนรวม ซึ่งเราถือประโยชน์จากส่วนรวมมากกว่าส่วนตน หมายถึงว่าเวลาการ เราซื้ออาหารในมหาวิทยาลัยนั้น เมื่อเรานำมาทานเรียบร้อยแล้ว เราควรจะเก็บให้เป็นที่เป็นทางมากกว่าค่ะ ควรนำภาชนะไปวางในที่ที่ถูกต้องค่ะ
อะไร เรื่องอะไร โครงการรณรงค์สุขาอนามัย รณรงค์ทำไม รณรงค์เพื่อ เรามาเรียนเราจ่ายค่าเทอมใช่ไหมครับทุกคน จ่ายค่าเทอมใช่ไหมครับหน่วยกิตเท่าไหร่พันห้า จะมาเก็บจานทำไมครับให้เมื่อย เรามีหน้าที่เรียนนะครับ เชื่อผมครับ
ขอโทษนะคะคุณซาตาน
เรียนครับ ทำไมครับ
ถ้าเกิดโรงอาหารเต็มไปด้วยจาน
ครับ
แล้วเวลาที่คุณซาตานจะไปกินอาหาร ทั้งที่โรงอาหารมีจานเต็มไปหมด คุณซาตานจะน่ากล้านั่งกินไหมคะ
กล้าครับผมช่วยอยู่แล้วโอ้พูดอะไรเนี่ยคุณทำผมสับสนแล้วเนี่ย นี่นี่ผมมีเว็บจะแนะนำมีสาระกว่านี้ประโยชน์เพียบเวลาดูคุณจะเล้าใจเล้าอารมณ์เพราะว่าเวลาคุณดูมือคุณจะไม่อยู่ที่เมาส์นะครับ มือคุณจะไปจับอยู่ตรง Ultimate Tab เพราะว่าลุ้นว่าพ่อแม่จะมาเมื่อไหร่แม่พ่อแม่มากดปุ๊บเปลี่ยนหน้าจอผมทำบ่อยเนี่ยทำทำหลายคนผมรู้นี่ครับเว็บนี้เลยครับที่ผมเข้าบ่อย เอาละครับหนึ่งสองสาม นี่เว็บนี้เป็นไงครับ สุดยอด ดูขาวขาวไหมครับอือ
ขอโทษนะคะคุณซาตาน คุณใช้สื่อทางอินเทอร์เน็ตซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ
ทำไมครับ ทำไมครับ
สื่อทางอินเทอร์เน็ตนั้น มีด้วยกันหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับว่า เราควรจะใช้สื่อในด้านไหนเป็นประโยชน์ของแต่เรา
อืม
อย่างที่คุณซาตานดูอยู่ ทำให้ผิดศีลธรรมในสังคมนะคะ ทุกคนคะ ควรใช้สื่ออินเทอร์เน็ตให้ถูกต้องนะคะ และให้มีประโยชน์ต่อเรามากที่สุดค่ะ
อ้าวโบเป็นไงบ้างเนี่ยนั่งอะไรร้อนอย่างนี้วะ
แล้วมานั่งทำไมเนี่ยร้อนอย่างเนี้ย
มาหาแกไง
เอาเหรอ
เรื่องการเรียนไงบ้าง
โหอย่าพูดถึงเลยเรื่องนั้นอะ ปล่อยไป
เราอิงอ่ะ ได้ปะ
จะสอบอยู่แล้วเนี่ยทำไม่ได้เลย
เออเหมือนกันเลยแต่ตกลงก็ไม่รู้
ตก
อ่านหนังสือพิมพ์ของอะไรเนี่ย
เรามาดูคุณธรรมเรื่องที่สองดีกว่าค่ะ คุณธรรมเรื่องที่สองเกี่ยวกับข่าว เรามาดูมนุษย์คนนี้ที่ว่าเขาอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อ่านเรื่องอะไรอยู่วะเห็นเกาเครียด
เออมันน่าสงสารสังคมไทยดูดิ อบตจังหวัดนี่เนี่ยจังหวัดพัทลุงอ่ะถูกเออถูกไล่ยิง
อือฮึ เออฮะ
ถูกสองคนโจรอ่ะเออไล่ยิงใช้ปืนอากาศใช่
เออรู้สึกเหมือนได้ยินที่ข่าว
นั่นแหละไล่ยิงเสียชีวิตเลยอ่ะตำรวจเขาบอกว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการขัดแย้งทางการเมืองท้องถิ่นหรือไม่ก็พวก
อืมอ่า
ธุรกิจที่รับเหมาอ่ะเออที่ผู้ตายเนี่ยเขาประมูลในราคาที่ต่ำกว่าปกติไง
ต่ำกว่า
อืมแล้วมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาขึ้นมา
ใช่ หาใหญ่มีใครตายมีใคร
ก็นี่ไงคนนี้แหละที่ถูกยิงอ่ะเขาบอกว่าถูกยิงตายคารถกระบะ
เพราะตอนแรกมัน เหมือนว่ารอดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็คือบอกว่าตอนแรกอ่ะเขารู้เขารู้ตัวว่าเหมือนกับว่าเขาจะถูกคนร้ายไล่ยิงมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยโทรบอกญาติเขาก่อนว่าเขาจะถูกคนร้ายไล่ยิงแต่ในที่สุดก็หนีไม่พ้นอ่ะพอถูกยิงเสร็จแล้วก็ไปขับรถชนต้นไม้เสียชีวิต
เออ อ่า โห
ตายสอง
ข่าวที่มนุษย์ตนนี้อ่านนั้น เกี่ยวกับอาชญากรรม ซึ่งเห็นได้ในประเทศไทยทุกวันนี้ สาเหตุที่เกิด คือความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ได้ ดังนั้น ถ้าเราต้องการให้มันหมดไปจากโลกนี้ เราควรลดความเห็นแก่ตัว หันหน้าเข้าคุยกัน มีเหตุผล และจะทำให้ประเทศไทย หรือโลกใบนี้มีความสุขยิ่งขึ้นค่ะ
อาชญากรรม ทำไม เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่พอใจใครเขาก็ยิงทิ้งกันทั้งนั้นแหละ ใช้วิธีอื่นมันยากเอาหนังติ๊กไปยิงเหรอโอ้โหกว่าจะตายไม่ตายหรอกปืนง่ายกว่า นัดเดียวไปเกิดเลย
ถ้าเป็นครอบครัวของคุณซาตาล่ะคะ
ทำไมครับ
โดนยิง คุณซาตาเสียใจไหมคะ
ถ้าครอบครัวผมโดนยิง เออคิดแล้วก็เศร้าครับ อย่าไปคิดเลย ไปยิงหนังติ๊กกันดีกว่าครับ
ฮัลโหล เออ เดี๋ยวลงไปหา
เกิดเป็นเพียง ใบไม้หนึ่งใบ เคยพริ้วไหว ใต้แสงตะวัน และแล้ววันหนึ่ง ใบไม้ก็ถึงวัน ทิ้งตัวปลิว พริ้วร่วงลงไป แต่บังเอิญลมพัดผ่านมา เพียงช้าช้า เหมือนฟ้าตั้งใจ โอบอุ้มใบบาน ให้ลอยและเลี้ยวไป สูงขึ้นมาใหม่ แล้วเริ่มเดินทาง สูงขึ้นไป ลอยขึ้นไป บนท้องฟ้ากว้างขึ้นใบบานบินขึ้นไป สูงสุดฟ้า อยากจะลอยได้อย่างนี้ นานๆฟ้าช่างงดงามแสนเพลิดเพลินใจ
คุณธรรมต่อมา เป็นคุณธรรมเกี่ยวกับเนื้อเพลง ซึ่งมนุษย์ตอนน นี้ กำลังฟังเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตคน เนื้อเพลงเพลงนี้ เปรียบชีวิตคนเหมือนกับใบไม้ ซึ่งใบไม้ใบหนึ่ง เมื่อมันร่วงหล่นลงมาจากต้นแล้ว มันก็ต้องมาจบลงอยู่สู่พื้น เปรียบเหมือนกับชีวิตคนละค่ะ เมื่อมันอยู่จุดสูงสุด วันหนึ่ง ที่มันตกลงมาสู่จุดที่ต่ำที่สุด เรา จะทำให้กลับไปสู่จุดที่สูงที่สุดได้หรือไม่ หรือ เราจะอยู่จุดเดิมเพื่อให้คนอื่นได้ย่ำยี ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ
เฮ้ย นางฟ้านี่พูดถึงอะไร
คนเราอ่ะเมื่ออยู่ถึงจุดสูงสุดแล้วอ่ะ มันไม่มีทางตกลงมาได้หรอก เพราะว่าเมื่อเราอยู่ถึงจุดสูงสุดแล้ว มันจะมีริ้วล้อ มีคน มาคอยสนับสนุนเรา มาคอยหนุนหลังเราอยู่แล้ว งั้นไม่ต้องกลัวหรอกครับที่จะตกลงสู่ที่ต่ำหรือลงสู่พื้น ไม่จริงอย่างที่นางฟ้าพูดหรอกครับ
คุณสตานคะ
ทำไมครับ
คนเรา จะยืมจมูกคนอื่นดมได้ตลอดเวลาหรอคะ ถ้าเราไม่พึ่งของตัวถ้าเราไม่พึ่งพาตัวเอง เราไม่สามารถที่จะพึ่งคนอื่นได้ตลอดเวลาหรอกค่ะ
นั่นสิ งั้นผม ต้องพึ่งตัวเองแล้วแหละ ผมจะไปอยู่จุดสูงสุด ผม ซาตานเนี่ย จะไปประกวด เอ เอฟ Academy Fantasia มาทุกคน มาแดนเซอร์
อ่ะโอเคเดี๋ยว
one two three four จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะมาค่อยคว้าเอาไม้ใจปัก เนื้ออะไรต่อ